เลยนะคะสำหรับฮาล์ฟมาราธอน
สวัสดียามเช้าวันอาทิตย์วันนี้
พี่อ้อย
เรามีโอกาสได้มา
ได้จ้ะ
วิ่งเดิน ข้ามโขง ที่ด่านตม
เออ
อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายครับ
เอาละค่ะตอนนี้เราไป
จ้ะ
วันนี้มี
เตรียมตัวกันที่จุดน้ำนะคะ
นักวิ่งเพียบเลย
เพื่อที่จะ โอ้โห
โอ้โห
สวัสดีค่ะ
ดูบรรยากาศครับ
พี่ พี่ตาต้าบอกว่าให้ฉันวอร์มฉันเหนื่อยแล้ว
ไปค่ะเรียนเชิญค่ะเรียนเชิญค่ะ
ค่ะ ค่ะ สำหรับท่านนะคะฮาล์ฟมาราธอนค่ะเตรียมตัว
ตอนนี้เราปล่อยตัวเรียบร้อยแล้วนะครับรุ่นสิบสองกิโลแบบช้อปปิ้ง เรายังจะวิ่งออก นอกประเทศแล้วครับ เวลานี้ นี่ครับ หลวงน้ำทาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดกิโล บ่อเต็นก็สองร้อยยี่สิบสี่ เราจะไปไหนกันดี วันนี้เรามากับใครเอ่ย ว้าวเฮียหลีอีกแล้วนะครับ
เราจะไปคุนหมิงนะครับ
ตอนนี้เรากำลังจะวิ่งออกนอกประเทศแล้วครับเฮียหลี
ข้ามแล้วครับอาจุ้ย
เป็นไงบ้างครับ
ตื่นเต้นมากครับ เรากำลังจะออกนอกประเทศในรอบ สี่ปี
รอบสี่ปี
ตั้งแต่โควิด
หลังจากโควิดนะครับ เดี๋ยวเรา เดินกันไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่า เรามาวิ่งช่วงสิบสองกิโลของ ระยะสิบสองกิโล ของเรานี้เป็นแบบช้อปปิ้ง เราไม่รีบนะครับ นี่ครับดูหลักกิโลครับ หลวงน้ำทาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดกิโล ถ้าเมืองจีนก็สองร้อยยี่สิบสี่ เดี๋ยวเราวิ่งไปที่ไหนดี ไปคุนหมิงเลยไหม สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สี่ อำเภอเชียงของ จังหวัดเชียงรายนะครับ วันนี้เรา สนุกสนานมาก สวัสดีเจ้า ไปไหนเจ้า
แอลลาวค่ะ
แอวลาวเนาะ ตอนนี้เรากำลังขึ้นสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สี่นะครับ นี่ครับฝั่งนู้นเป็นสปป.ลาว แขวงบ่อแก้ว ห้วยทราย นี่ครับผมยืนอยู่ กลางสะพานเลยครับ Run for Shop นะครับ ไม่ต้องรีบครับ เดินเดินไป เขาให้ช้อปปิ้งนะครับ เดี๋ยวไปถึงที่เส้นชัย เขาจะแจก เงินคนละหนึ่งแสนนะครับ หนึ่งแสนกีบครับ ด่านตรวจคนเข้าเมืองของ ทางฝั่งสปป.ลาวครับ ทางเข้านี่ ทางเข้าสปป.ลาว บ่อแก้ว เขาให้วิ่งมาทางนี้ครับ ว้าววันนี้เราเจอใครเอ่ยเจอเจ๊โบ
หน้าแดงมากเลย
บ่อกุ้งลุงแปะนะครับของเชียงรายวันนี้
ค่ะ
มีโอกาสมาเที่ยว มาวิ่งด้วยกัน
ขอเซลฟี่กับเซเลบนักวิ่งหน่อย อ๋อ
ยาวๆกันไปเนาะ
อ๋อ ไม่ได้วิ่งมาเป็นสองสองสามเดือน
ห้วยทรายสิบกิโลหลวงน้ำทาร้อยเจ็ดสิบหก อันนี้นักวิ่งฮาร์ป วิ่งสวนมาแล้วครับ Run for Shop เราก็ เดินเดินวิ่งวิ่งกันต่อไป นี่ครับบ้านเมืองของที่นี่ แขวงบ่อแก้วสปป.ลาว สมาชิกเยอะมากนักวิ่งเยอะมาก หนึ่งพันห้าร้อย คนครับปีนี้ นี่สิบกิโลกลับตัวมาแล้ว จุดน้ำดื่มจุดที่สองครับ ประมาณสี่กิโล โอ้ น้ำดื่มเยอะแยะ กินน้ำกันต่อครับ Run for Shop อย่าไปรีบ ตรงนี้เป็นจุดกลับตัวของนักกีฬา สิบ กิโล ที่แข่งขันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้เขาขายของกันข้างทาง ขายอะไรกันบ้าง แคบหมู กับข้าวถุงครับ โอ้เหมาะเนาะ หนอนี่น่ากินเนาะ
อันนี้วิ่งอะไรครับการกุศลบอก
ข้าวถุงครับเพียบเลย น่ากินด้วยนะครับ
เอาน้ำห่านเป้งสิเนี่ย
นี่ครับก็สร้างบ้านใหม่ครับ หลังใหญ่สวยงามมากครับ แขวงบ่อแก้วสปป.ลาว นี่ครับเป็นทางโค้ง เดี๋ยวเราไปทางนี้กันต่อครับ ตามป้ายบอกนะครับ Run for Shop สิบสี่ กิโล ฝั่งนู้นเป็นประเทศไทยบ้านเรานะครับ รอดแล้วครับ ถึงเส้นชัยเรียบร้อยแล้ว เราถึง เส้นชัยเรียบร้อยครับ แล้วก็ได้เหรียญแล้วครับ นี่ครับ ซุ้มน้ำ ซุ้มกล้วย อ่าเฮียหลีมาแล้ว เราค่อยแจกเหรียญ นี่ครับ เดี๋ยวหลังจากนั้นแจกผ้าเย็น มอบเงินคนละหนึ่งแสนกีบนะครับ ครับ ดูครับ หนึ่งแสนกีบ